โรงพยาบาลกรุงเทพสมุย จัดกิจกรรม ฉลอง 19 ปี การบริการด้านสุขภาพ เมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2566 ภายในโรงพยาบาลกรุงเทพสมุย นายแพทย์อรุณกิจมหาตระกูล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพสมุย ได้ให้การต้อนรับนายสุธรรมสามทอง รองนายกเทศมนตรีนครเกาะสมุย นายวีรวุฒิปล้องบรรจง ปลัดอำเภอเกาะสมุย นางกนกกิติกากฤษวุฒิกร ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเกาะสมุย นายรัชพรภูลสวัสดิ์ นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกาะสมุย นางสาวณัชยาธร ณสุดานิตวิภา ผู้อำนวยการสนามบินสมุย และผู้บริหารโรงแรมต่างๆ ได้ร่วมแสดงความยินดี ในโอกาสโรงพยาบาลกรุงเทพสมุย ฉลอง 19 ปี การเปิดให้บริการ สำหรับการจัดงานฉลองครบรอบ 19 ปี โรงพยาบาลกรุงเทพสมุย ซึ่งเป็นการก้าวสู่ทศวรรษแห่งคุณภาพและความเชื่อมั่น ในการจัดงานครั้งนี้วัตถุประสงค์เพื่อขอบคุณชาวเกาะสมุย รวมถึงหน่วยงานทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐและเอกชน ที่ให้การสนับสนุนโรงพยาบาลกรุงเทพสมุยด้วยดีตลอดมา โดยทางโรงพยาบาลกรุงเทพสมุย มีความมุ่งมั่นที่จะรักษาคุณภาพให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล และพัฒนาทางด้านการแพทย์อย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับชาวสมุย รวมถึงนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาในประเทศ ซึ่งโรงพยาบาลกรุงเทพสมุย จึงเป็นส่วนหนึ่งที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตทางเศรษฐกิจบนเกาะสมุย สำหรับโรงพยาบาลกรุงเทพสมุย เป็นโรงพยาบาลในเครือ BDMS หนึ่งในเครือข่ายโรงพยาบาลที่มีชื่อเสียงที่สุดในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก และมีจุดแข็งในความพร้อมทางด้านการบริการทางการแพทย์ ความเข้าใจถึงแนวทางการดำเนินชีวิต และความต้องการของผู้ป่วย ปัจจุบันได้ขยายธุรกิจไปสู่พื้นที่เกาะใกล้เคียง เช่น เกาะพะงัน เกาะเต่า โดยผสานความร่วมมือ และการสนับสนุนจากกลุ่มพันธมิตรที่แข็งแกร่งของโรงพยาบาลกรุงเทพสมุย ในนามคณะผู้บริหารและบุคลากรของโรงพยาบาลกรุงเทพสมุย มีความมุ่งมั่นที่จะให้บริการทางการแพทย์ เพื่อดูแลสุขภาพชาวเกาะสมุย และพื้นที่ใกล้เคียง โดยการส่งมอบความเป็นเลิศในการดูแลรักษา และศักยภาพในการแพทย์ฉุกเฉิน ที่สามารถเข้ารับการรักษาอย่างทันท่วงที ภายใต้การดูแลจากทีมแพทย์พยาบาล ที่มีมาตรฐานความปลอดภัย การจัดกิจกรรมฉลอง 19 ปีโรงพยาบาลกรุงเทพสมุย นายแพทย์อรุณกิจมหาตระกูล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพสมุย พร้อมด้วยผู้มีเกียรติ ได้ร่วมเปิดศูนย์ผิวหนังและความงามแห่งแรกบนเกาะสมุย ที่พร้อมให้บริการแล้ว
สนับสนุนโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ต้นทานรีสอร์ทแอนด์สปา อำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราช